นูแรกนะครับเป็นโปรแกรมการแข่งขันนัดสุดท้ายในไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับวันนี้นะครับเชื่อว่าด้วยกระแสแนวต้านที่มันแรงมากๆสำหรับทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับวัดใจครับแชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเกมล่าสุด rotation นักเตะเพื่อเกมการแข่งขันนัดสุดท้ายในไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกวัดใจครับวันนี้เป็นของแรงที่น่าเลือกชิมครับเมนูจานด่วนจานแรกนั่นคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับส่วนเมนูจานด่วนจานที่2ครับผมบอกเลยครับว่าวันนี้นะครับก็ขอหยิบยกทางด้านของฟุตบอลนอกกระแสอย่างเบอร์มิงแฮมครับที่จะบุกเยือนทางด้านของนะครับแบล็คพูลนะเบอร์มิงแฮมเนี่ยการันตีครับการเป็นแชมป์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คิกออฟเวลา 1:45 นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผลงานต่างกันนะครับเจ้าถิ่นอย่างแบล็คพูลไม่ชนะใครมา2เกมติดส่วนทางด้านของเบอร์มิงแฮมนะครับเก็บมา9คะแนน9คะแนนเต็มจากโปรแกรมในลีก3นัดที่ผ่านมานะครับล่าสุดเนี่ยถล่มคู่แข่งไป 4-0 ถึงแม้ว่าเกมนัดแรกจะเป็นการแบ่งคะแนนมาแต่วันนี้ด้วยแรงจูงใจโมเมนตัมหลายอย่างหน้าเสือจากสื่อต่างประเทศไหลเอียงเบอร์มิงแฮมเต็มครับวัดใจไม่ต้องคิดเยอะเบอร์มิงแฮมนะครับวันนี้ นะครับจะการันตี1ประตูตลอด 90 นาทีและเก็บ 3 คะแนนนะครับส่วนเมนูสุดท้ายครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับอีก1สนามนะครับนั่นก็คือโอลิมปิกหลุยส์คอมพานีนะเวลา 2:00 ตรงครับระหว่างบาร์เซโลนา นะครับที่จะพบกับทางด้านของอินเตอร์มิลานจ่าฝูงจากลาลิกาสเปนครับที่จะพบกับรองจ่าฝูงจากการโชเซเรียอานะต้องบอกเลยครับว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยมีสิ่งหนึ่งเลยที่ดีมากๆคือการที่เขาเจอกับยอดทีมจากลาลิกาสเปนเนี่ยนะครับเขามักจะทำผลงานได้ดีนะซิเมโอเน่อิซากินะครับก็ถือว่าในช่วงหลังฟอร์ม drop ลงเลยนะครับอาจจะเป็นการ rotation นักเตะเพื่อมาโฟกัสในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเจอกับบาร์ซ่าเกมนี้ครับส่วนบาร์เซโลนาวันนี้ขาดโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับฮันซี่ฟลิกน่าจะส่งทางด้านของเฟอร์รานโตเรสนะครับลงสนามเป็นหน้าเป้าแทนนะครับส่วนแรงจูงใจและโมเมนตัมเนี่ยบาร์เซโลนายังมีโมเมนตัมที่ดีนะครับล่าสุดเนี่ยสามารถ อัดทางด้านของเรอัลมาดริดในศึกโคปาเดเลรอบชิงชนะเลิศคว้าแชมป์แรกครับในซีซั่นนี้ไปของครับ3-2นะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเพิ่งผ่านศึกหนักมานะผมอยากให้คิดอย่างนี้นะวันนี้ทุกคนมองบาร์เซโลนาอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าแรงจูงใจโมเมนตัม story เนี่ยยังไงมันส่งไปที่บาร์เซโลนานะครับแต่ผมอยากบอกก่อนนะครับว่าประสบการณ์ของอินเตอร์มิลานในรอบรองชนะเลิศเนี่ยเวลาที่เขาเข้ามาอยู่ในรอบรองชนะเลิศย้อนกลับไปเมื่อ2ฤดูกาลที่แล้วเขาก็จะผ่านไปแล้วเข้าไปสู่รอบชิงผมว่าวันนี้คือด่านที่ยากสำหรับบาร์เซโลนานะครับและเกมรับของบาร์เซโลนาช่วงหลังก็มีข้อผิดพลาดผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยนะครับถ้าใครจะยืนหรือว่าชิมไปที่เมนูบาร์เซโลนาจะไม่ห้ามเลย แต่กระแสหน้าเสือที่ผมดูจากหลายๆสำนักดูจากหลายๆที่ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับกระแสแม่งไหลเอียงการทำประตูเยอะนะครับวัดใจครับเมนูสุดท้ายนะครับสูงสูงเข้าไว้ครับบาร์เซโลนากับอินเตอร์มิลานตลอด 90 นาทีจะการันตี 3 ประตูรวมครับมีให้เห็นอย่างแน่นอน